คุณกำลังฟังสื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทยพอดแคสต์
Alive by ดร.จิตรา เพราะชีวิตยังต้องดำเนินต่อ การต่อยอดการเรียนรู้ในแต่ละย่างก้าวของชีวิตจึงเป็นสิ่งสำคัญ
ใครค่ะมีปัญหาเรื่องของสมาธิไม่ค่อยมีสติค่ะ วันนี้จะมีเกมฝึกสตินะคะสำหรับผู้ที่จะมีความรู้สึกว่าเราต่อต้านเลยในเรื่องการนั่งสมาธิเราไม่สามารถที่จะฝึกตัวเองนะคะให้มาอยู่กับปัจจุบันเป็นเวลานานๆได้ค่ะในบางครั้งเราอาจจะต้องใช้เกมนะคะเพื่อฝึกจิตฝึกสมาธิเข้ามาช่วยค่ะ เกมต่างๆนะคะอาจจะทำได้หลายอย่างมากเลยเพราะการฝึกสติฝึกสมาธินั้นนะคะ หลักการคือการทำยังไงให้จิตของเราจดจ่อกับสิ่งที่อยู่ปัจจุบันได้นะคะถ้าเราทำให้ตัวเรารู้ตัวค่ะว่าเราทำอะไรอยู่ตรงนี้ก็สามารถที่จะฝึกสติฝึกสมาธิได้เช่นเดียวกันนะคะบางทีค่ะเราอาจจะฝึกนะคะด้วยการค่ะเล่น2คนได้นะคะโดยใช้เรื่องของการนับเลขค่ะ มีคนคนหนึ่งพูดเลขขึ้นมานะคะประมาณ 4-5 ตัวค่ะแล้วเราต้องฟังให้ดีนะคะแล้วเราก็พูดค่ะเหมือนกับเป็นการทวนตัวเลขค่ะที่เขาพูดมาเช่นคนแรกอาจจะเริ่มด้วยคำว่า5 8 7 6 4เราได้ยินเขาพูดอะไรนะคะเราลองทวนตามค่ะนะคะแบบนี้เนี่ยก็จะเป็นเกมสนุกๆที่เราจะใช้ในการฝึกสมาธิฝึกสติได้นะคะโดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่ถ้าอยากจะฝึกให้ลูกมีสมาธิมีสติที่ดีนะคะเราสามารถนำเกมไปฝึกกับลูกได้อาจจะเริ่มต้นด้วยการเริ่มจากตัวเลข2หลักก่อนนะคะ8 7แล้วก็ให้อีกคนค่ะลองทวนตามแล้วเมื่อได้แล้วเราก็เริ่มค่ะเพิ่มตัวเลขไปเรื่อยเป็น3 4 5 6นะคะแล้วลองดูว่าโอ้โห6เริ่มยากก็ไม่เป็นไรค่ะก็อยู่ที่6แต่สลับตัวเลขไปเรื่อยๆนะคะหรือบางคนอาจจะใช้นะคะตัวเลข7ตัว8ตัวนี้แล้วแต่เลยนะคะกับความสามารถของตัวเราณวันนั้นเวลานั้นค่ะฝึกแบบนี้เรื่อยๆค่ะมันจะทำให้เราเริ่มจดจ่อเริ่มมีสมาธิได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะอย่างที่2เลยค่ะเราอาจจะฝึกในเรื่องของสายตาได้นะคะการมองเห็นค่ะ วิธีการฝึกง่ายๆนะคะ เล่นเป็นเกมก็คือว่าเมื่อเราเดินออกไปด้านนอกค่ะ ลองบอกกับตัวเองนะคะว่าเดี๋ยวในเวลา 1 นาทีอาจจะจับเวลานะคะ เปิดมือถือขึ้นมาจับเวลาเลย ให้ลองสังเกตว่ามีอะไรบ้างในสิ่งแวดล้อมรอบตัวของเราค่ะ ที่มีสีเขียวค่ะ การกำหนดเกณฑ์ตรงนี้ค่ะ กำหนดเกณฑ์อย่างไรก็ได้นะคะ แล้วก็ให้ลองสังเกตมากที่สุดค่ะ สีเขียวมีอะไรบ้างนะคะ 1 นาที เราก็จะเริ่มมองหาละ การที่เราพยายามมองหาสิ่งที่เป็นสีเขียวตามโจทย์กำหนดอะค่ะ ตรงนี้แหละค่ะ ทำให้เราต้องกลับมามีสมาธิและมีการจดจ่อค่ะ กับการหาสิ่งที่เราต้องการ ตรงนี้ก็จะเพิ่มนะคะ เรื่องของการจดจ่อความสนใจได้ดีขึ้น เพราะเรามีภารกิจมีเป้าหมายเลยว่าต้องเป็นสีเขียวเท่านั้นนะ สีอื่นไม่ได้นะคะ หรือค่ะ ถ้า 1 นาทีนานเกินไป อาจจะใช้เวลาประมาณ 10 วินาที หาสีเขียว เปลี่ยนจ้า ตอนนี้หาสิ่งที่เป็นสีส้มค่ะ จากนั้นหาสิ่งที่เป็นสีแดง พอเราทำแบบนี้ค่ะ ก็เท่ากับว่าทุกๆคนที่เล่นอยู่ในเกมนะคะ หรือตัวเราเองที่เป็นคนฝึก เราอาจจะนึกของเราเองก็ได้นะคะ ตอนนี้สีฟ้าเบื่อละ ลองดูซิมีอะไรสีแดงบ้าง ถ้าจะท้าทายมากขึ้น เอาสีสองสีมาผสมกันเลยค่ะ ขอให้มีฟ้าและเขียว แล้วเราก็จะเริ่มมองสังเกตว่า เอ๊ะ เราเห็นอะไรบ้างที่มีฟ้าและเขียวนะคะ เพิ่มความยากนะคะ ตรงนี้ไปเรื่อยๆเนี่ย มันก็จะทำให้เรานั้นนะคะ จะต้องมีสติมีสมาธิที่มากขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะคะ อย่างที่3ค่ะ เราอาจจะใช้วิธีการใช้การฟังและการฝึกประสาทสัมผัสที่เป็นเรื่องของร่างกายไปด้วยนะคะ เมื่อสักครู่เกมแรกบอกว่าให้ใช้เรื่องของการนับตัวเลขค่ะ ตอนนี้เราจะใช้เรื่องของการฟังเสียงค่ะ มือง่ายๆของเราเลยค่ะ อาจจะใช้วิธีการตบลงไปที่โต๊ะนะคะ หรือปรบมือเราอะค่ะ เป็นจังหวะ แต่ขอให้เป็นจังหวะที่ไม่เท่ากันนะคะ อาจจะเป็นจังหวะเหมือนกับจังหวะ 1 2 1 2 3 1 2 1 2 1 คล้ายๆแบบนี้ค่ะ คือจังหวะจะไม่เท่ากันเลย แล้วอีกคนค่ะ เมื่อได้ยินจะต้องปรบมือนะคะ ตามจังหวะที่ได้ยินเสียงจากคนแรก กับเด็กๆนะคะ จะเป็นเกมที่สนุกมาก กับผู้ใหญ่เองค่ะ ก็จะเป็นเกมที่สนุกเช่นเดียวกัน แต่เกมนี้อาจจะต้องเล่น2คนนะคะ เพื่อให้เรานั้นนะคะ ได้เป็นฝ่ายเริ่ม แล้วก็เป็นฝ่ายที่ลองเล่นนะคะ ตรงนี้จะเล่นกัน2คนสลับกันไปสลับกันมาค่ะ เราจะใช้เรื่องของการฟัง แล้วก็เรื่องของร่างกายของเราค่ะ มาฝึกเรื่องของสมาธิได้นะคะ อย่างต่อไปเลยค่ะ อาจจะใช้การเล่นเกมคือการปิดตาค่ะ แล้วก็ทายกลิ่นค่ะ เกมเหล่านี้นะคะ จะมีคนที่เขาเอากลิ่นต่างๆนะคะ อาจจะเป็นกลิ่นน้ำปลา กลิ่นพริกไทยนะคะ กลิ่นของพริกนะคะ มะนาวค่ะ ส้มหรือผลไม้ต่างๆค่ะ มานะคะ แล้วก็ให้อีกคนที่ปิดตาดมดู ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นการเพิ่มเรื่องของสมาธิได้ แต่ถ้าเราอยู่คนเดียวเลย เราอาจจะจัดเตรียมอุปกรณ์พวกนี้ค่ะอยู่ด้านหน้าเรา แล้วเราก็เริ่มปิดตานะคะ แล้วก็ใช้มือของเราเนี่ยค่ะ ลองควานหาดูว่าสิ่งนี้คืออะไรนะคะ อาจจะได้ตั้งแต่การจับมาแล้วก็การลูบๆคลำๆนะคะ โดยดูลักษณะว่าสิ่งที่เราลูบคลำอยู่เนี่ย เราเดาว่าน่าจะเป็นอะไร และจากนั้นค่ะ เราก็เอาสิ่งนั้นค่ะ ขึ้นมาดมต่อค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะฝึกได้2ทักษะเลยนะคะ ก็คือเราเดาได้ถูกไหม เพราะเราเป็นคนเตรียมของเอง เมื่อเราจับสัมผัส เรารู้ไหมว่าของที่เราเตรียมนั้นมันคืออะไรค่ะ และเพื่อตรวจสอบได้ชัดเจนมากขึ้น จากการที่เราดมค่ะ รู้หรือไม่ว่าสิ่งนั้นคืออะไรนะคะ ตรงนี้มันจะเป็นการฝึกนะคะ ในชีวิตประจำวันง่ายๆเลย เพราะฉะนั้นถ้าเราจะใช้เกมนะคะ เพื่อฝึกสมาธิของเราค่ะ เพื่อฝึกให้เรามีสติกับตัวเองนะคะ เราสามารถใช้เกมพวกนี้ได้ หรือถ้าใครนะคะ ฝึกได้มากขึ้น เรื่องของการโยนบอลนะคะ ลูกเทนนิสก็ดีนะคะ ลูกปิงปองก็ดีค่ะ แค่ฝึกโยนขึ้นลงนะคะ ที่เป็นการเล่นนะคะ ฝึกโยนบอล2ลูก 3ลูก 4ลูกค่ะ ตรงนี้เราก็สามารถฝึกสมาธิได้ด้วยนะคะ กีฬาต่างๆค่ะ กิจกรรมต่างๆในชีวิตประจำวันนั้นนะคะ เราสามารถนำมาประยุกต์ใช้ค่ะ เพื่อให้เรานั้นได้ฝึกสติ ฝึกสมาธิของเราได้ดีมากขึ้นในแต่ละวันนะคะ 1 นาที 2 นาที 3 นาที หรือบางคนสามารถฝึกได้เป็นชั่วโมงเลยนะคะ ก็ยิ่งดีมากขึ้น เห็นไหมคะว่าการฝึกสมาธิไม่ใช่เรื่องที่ยากนะคะ สามารถที่จะฝึกเป็นเกมก็ได้นะคะ เพื่อให้เรานั้นนะคะมีสติมากขึ้นในชีวิตประจำวันค่ะ และเมื่อเราเริ่มเล่นเกมแบบนี้ได้มากขึ้นนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราจะเริ่มเข้ามาทำการฝึกสมาธินะคะ ที่ไม่ใช่เกมค่ะ ดังเช่นในคลิปก่อนหน้านี้นะคะ ที่ได้อธิบายไว้ค่ะ ได้ดียิ่งขึ้นเลยนะคะ อย่ามัวแต่ปล่อยให้ตัวเองนะคะ อยู่กับโลกภายนอก หรืออยู่กับความวุ่นวายใดๆมากเกินไปนะคะ จนทำให้เราค่ะ หลงลืมนั่นหลงลืมนี่ หรือความคิดของเราสับสนไปหมดนะคะ ให้เวลากับตัวเอง ให้เวลากับการฝึกสติ ให้เวลาอยู่กับโลกของภายในบ้างนะคะ เพื่อเราเองค่ะ จะได้จัดสมดุลตัวเองของเราในการดำเนินชีวิตและให้เวลากับตัวเองได้ค่ะ ติดตามเรื่องราวดีๆกันใหม่ได้ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ